GarminFenix3HR เครื่องนี้นะครับ เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ สาเหตุนะครับลูกค้านำไปชาร์จไฟมาเกินนะครับ ส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ สายชาร์จของลูกค้านะครับช็อต ส่งผลให้ชิประบบไฟชำรุดกินกระแสไฟชาร์จน้อยมากนะครับ แทบจะไม่เข้านะครับ ก็คือ กินแค่ 20 มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่เพียงพอต่อการชาร์จนะครับ แบตเตอรี่ตรงนี้ก็ได้แจ้งให้ลูกค้าทราบ แล้วก็ลูกค้าก็รับสายชาร์จใหม่ไปนะครับนี่นะฮะกินกระแสไฟที่ 110 ถึง 140 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้แล้วก็ลูกค้าก็รับห่วง รัดสายนาฬิกานี้ไปด้วยนะครับ เป็นห่วงใหม่นะครับ ก็ตรงนี้ ต่อสายชาร์จนะครับนี่นะฮะ ก็ นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนลง นะครับเซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับนี่นะฮะแสงสีเขียวก็ทำงานได้ตามปกติ ปุ่มเลื่อนขึ้นนะครับ ย้อนกลับนะครับ ปิดไฟหน้าเปิดไฟหน้าจอ ปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ ต่อสายชาร์จนะครับ ก็ขึ้นสถานะการชาร์จ แล้วก็กินกระแสไฟ ที่ 110ถึง140 มิลลิแอมป์นะครับ ก็แนะนำว่าอย่าชาร์จไฟเกิน 5 โวลต์นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ของ Garmin เนี่ยทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเขาไม่ได้รองรับระบบ ชาร์จเร็วนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าไฟเกิน 5 โวลต์ก็ชำรุดทันทีทุกยี่ห้อด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะ Garmin นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ